สวัสดีครับ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับคุณต้องขอโทษด้วยจริงๆครับเมื่อวาน นะครับเนื่องจากมีภารกิจด่วนเข้ามานะครับว่าคุณครูต้องประชุมตอนเช้านะประชุมด่วนจริงๆต้องขอโทษด้วยวันนี้ จริงๆแล้วนะครับต้องเป็นการงดการเรียนการสอนแต่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราจะเป็นการชดเชยของเมื่อวานซึ่งคุณครูก็จะมี คลิปวิดีโอนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการ หารสั้น นะหารสั้นต่อซึ่งไม่ยากนะครับหลายๆคนส่งไลน์มาบอกอ๋อ ผมทำได้แล้วครับหนูทำได้แล้วค่ะเก่งมากครับขอชื่นชม และช่วงนี้นะครับ กำลังเทศกาลปีใหม่แล้วนะหลายคนก็เริ่มประดับประดานะแต่ก็ต้องระวังนะครับแม้จะเป็นช่วงปีใหม่แต่ การแพร่ระบาดของเจ้าโควิดก็ยังมีอยู่นะต้อง เป็นยังไงถ้าไปที่มีคนเยอะก็ต้องใส่ หน้ากากอนามัยทุกครั้งแล้วก็หมั่นล้างมือนะถ้าพร้อมแล้ววันนี้ ไปกันเลยครับนะผมขอแชร์สไลด์ก่อน วันนี้เรายังอยู่ในเรื่องของการ การอะไรเอ่ยการหาร สั้นนะครับการหารสั้นในแบบฝึกหัด เล่มสองนะทุกคนไปเตรียมแบบฝึกหัดเล่มสองมาแล้วก็อุปกรณ์ให้ครบถ้วนเรียบร้อยนะเตรียมหรือยังอ่ะไปหยิบเตรียมมา อยากดื่มน้ำนิดนึง พร้อมแล้วนะครับวันนี้เราจะ เรียนกันในแบบฝึกหัดหน้าที่สามสิบนะครับหน้าสามสิบด้วยกันนะ เด็กๆเปิดหน้าสามสิบเป็นการหาผลหารและเศษที่ตัวตั้งไม่เกิน สี่หลักด้วยกัน และตัวหารหนึ่งหลักโดยวิธีการหารสั้นนั่นเองหารสั้นนะครับ ดูข้อหนึ่งเด็กๆดูข้อหนึ่งนะครับไม่ยากถ้านักเรียน เข้าใจการหารยาวแล้วการหารสั้นก็ไม่ยากเลยนะครับโจทย์คือห้าร้อยเจ็ดสิบ หารด้วยสองใช่ไหมหารสองเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ตัว ตั้ง อยู่ด้านในเหมือนเดิมอันนี้คือเครื่องหมายหารสั้นนะเครื่องหมายหารสั้นหารด้วยสอง อ่าเดี๋ยวเรามาค่อยๆทำไปพร้อมๆกันนะครับ เริ่มจาก ห้าในหลักร้อยก่อน เอาห้าเนี่ยหารด้วยสองได้เท่าไหร่ สองคูณอะไรใกล้ห้าที่สุดไม่เกินสองหนึ่งสองสองสองเป็นสี่นะเด็กๆนะสองสองเป็นสี่ใช่ไหมใส่สองด้านล่าง ตรงนี้ ให้นักเรียน ไปลบในกระดาษทดหรือลบในใจก็ได้นะสองสองเป็นสี่ใช่ไหมเอาห้า ลบสี่ ช้าๆนะครับสอง สองเป็น สี่ให้นักเรียนเอาห้าลบสี่ก็จะเหลือเศษเศษอะไร เศษหนึ่งใช่ไหมครับ เศษหนึ่งที่ได้ไปไหน นี่ให้เอาหนึ่งไว้ข้างหน้าเจ็ดกลายเป็นสิบเจ็ด นะ อ่า เข้าใจหรือยังว่าหนึ่งมาจากไหนหนึ่งมาจากสอง สองเป็นสี่ใช่ไหมเอาห้าไปหารสอง มันก็จะได้สองเศษหนึ่งลบกันเศษหนึ่งเอาหนึ่งไว้ข้างหน้าเจ็ดอ่ะเขียนหนึ่งตัวเล็กๆข้างหน้าเจ็ดนะครับ ส่วนตรงนี้เราก็ทดในกระดาษทดแล้วก็เอาออกไปทดในใจนะได้ตรงนี้แล้วเป็น กลายเป็นสิบเจ็ดนะครับตรงนี้กลายเป็นสิบเจ็ด เอาสิบเจ็ดหารด้วยสอง สองคูณอะไรนะ ใกล้สิบเจ็ดที่สุดแต่ว่าไม่เกิน สอง แปดสิบหกใช่ไหม อ่าเด็กๆก็ใส่แปดด้านล่างนะครับสองแปดสิบหก นั้นก็เอาสิบเจ็ด ลบสิบหก นักเรียนก็เหมือนเดิมไปลบในกระดาษทดหรือ ลบในใจก็ได้นะครับตรงนี้นะเป็นสิบเจ็ด เอาสิบเจ็ดตัวนี้ใช่ไหมลบด้วยสิบหก สิบหกตัวนี้มาจากไหนก็คือ สองคูณแปดได้สิบหกก็คือผลหารนั่นเองนะครับนะ สิบเจ็ดแล้วสิบหกเหลือเศษหนึ่งทำอย่างไรล่ะ ถ้ามันเป็นเศษหนึ่งก็เหมือนเดิมก็เอาหนึ่งเติมข้างหน้าศูนย์เห็นไหม ตัวนี้ก็กลายเป็นสิบใช่ไหมครับกลายเป็นสิบนะสิบเจ็ดแล้วสิบหกเหลือเศษหนึ่งก็กลายเป็นสิบ นี่ครูออกนะก็เหลือตัวสุดท้ายก็ให้เอาสิบหารสอง เอสิบหารสองเท่าไหร่นะสองคูณอะไรได้สิบ ลงตัวไหม เก่งมากครับสอง ห้าเป็นสิบใช่ไหมสองห้าเป็นสิบ สองห้าเป็นสิบ นะ สองห้าเป็นสิบ เด็กๆก็เอา สิบ ลบ สิบ มันก็จะเหลือเท่าไหร่ สิบลบสิบก็เหลือศูนย์แสดงว่าข้อนี้เป็นการหารลงตัวไม่มีเศษใช่ไหมครับสิบลบสิบก็จะเหลือศูนย์นี่ไงสองห้าเป็นสิบในเราสิบลบสิบก็เหลือศูนย์ หารลงตัวเรียบร้อยไม่มีเศษคำตอบอยู่ตรงไหนครับคำตอบก็จะอยู่ด้านล่างใช่ไหมคำตอบข้อนี้ก็คือ สองร้อยแปดสิบห้าเก่งมากต่อเอามาตอบเป็นตัวเลขไทย นะเห็นไหมค่อยๆทำนะครับวิธีการก็คือหารไปทีละ หลักทีละตัวนะเหลือเศษนักเรียนก็เอามา ทดในหลักต่อไปนะครับนะ ให้เวลาจัดการข้อหนึ่งสองนาทีนะครับ นักเรียนไม่ลอกอย่างเดียวนะต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับไม่ใช่ตั้งตารอและเขียนตามนะต้องทำความเข้าใจไปด้วยนะ นะครับ อ่ะผ่านหรือยัง ผ่านแล้วนะ ต่อไป ถ้าใครไม่ทันยังไงไม่ทันนักเรียนก็กดหยุดไว้นะครับแล้วก็ทำให้เรียบร้อยแล้วก็ค่อยไปข้อต่อไป ต่อไปข้อสองตัวเลขเยอะนิดนึงแต่ก็ไม่ต้องตกใจเพราะว่ามันทำเหมือนเดิมนะ โจทย์คือ เก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ หารด้วยสาม ตัวข้างหน้าคือตัวตั้ง ตัวข้างหลังก็คือตัวหารในเครื่องหมายหารสั้น ตัวตั้งอยู่ข้างในนักเรียนก็ใส่ไป เก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับสังเกตนะใส่ให้ตรงช่องสี่เหลี่ยมแต่ละหลัก หารด้วยสามเอาสามอยู่ข้างนอก สามอยู่ข้างนอกไล่หารไปทีละตัว เก้าใช่ไหมเก้าหารสาม สามคูณอะไรได้เก้า ใช่เก่งมากสาม สามเป็นเก้า สาม สามเป็นเก้า เอาเก้าลบเก้าเหลือศูนย์ ใช่ไหมเก้าลบเก้าเหลือศูนย์ เก้าลบเก้าเหลือศูนย์นักเรียนก็ทำยังไงล่ะก็ใส่ศูนย์ข้างหน้า เด็กก็ใส่ศูนย์ข้างหน้าเจ็ด ใส่ศูนย์ตัวเล็กๆก็พอนะครับ ไม่เอาขอบเอาขอบออกสี เอาลาย ใช่ไหม เด็กๆก็ใส่ศูนย์ข้างหน้าเจ็ดใช่ไหมก็กลายเป็นเจ็ดเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเหมือนที่เราเรียนไปวัน วันพุธนะครับเอาเจ็ดมาหารสาม สามคูณอะไรใกล้เจ็ดที่สุดสาม หนึ่ง สาม สาม สองเป็นหกใช่ไหมครับสาม สองเป็นหก สาม สองเป็นหกใช่ไหมนักเรียนก็เอา เจ็ดลบหกเหลือเศษเศษเท่าไหร่ครับ เศษหนึ่ง เศษหนึ่งนักเรียนก็ใส่เศษข้างหน้าเจ็ดกลายเป็น สิบเจ็ด ช้าๆอีกรอบนะ เจ็ดหารสามก็คือสามคูณสองเป็นหก เอาเจ็ดลบหกเหลือเศษหนึ่งใส่หนึ่งตรงไหน ใส่หนึ่งตรงไหน ใส่หนึ่งตรงเจ็ดเลขต่อไปเท่านั้นเองนะครับนะก็กลายเป็น สิบเจ็ดแล้วนะไม่งงนะนักเรียนก็ไปลบตรงนี้ในกระดาษทดหรือลบในใจนะครับ ได้สิบเจ็ดแล้วทำอย่างไรต่อเด็กๆก็เอาสิบเจ็ดมาหาร สาม ทำเหมือนเดิมสามคูณอะไรใกล้สิบเจ็ดที่สุดแต่ว่าไม่เกิน สาม ห้าสิบห้าสามหก สิบแปดเกินแล้วเอาไหม ไม่เอาถ้ามันเกินแล้วไม่เอานะครับก็คือสามห้าสิบห้าเด็กๆก็ใส่ ห้าด้านล่างเท่านั้นเองนะครับใส่ห้าด้านล่างแล้วก็เอาเป็นสิบเจ็ดลบด้วยสิบห้าเหลือเศษเท่ากับ สอง ใช่ไหมเหลือเศษสองทำยังไงล่ะก็เอาสองมาไว้ข้างหน้า สี่มาทดหลักต่อไปกลายเป็นยี่สิบสี่ สุดท้ายแล้วนะครับหลักหน่วยยี่สิบสี่หารสามลงตัวไหม สามคูณอะไรนะ สามห้าสิบห้าสามหกสิบแปดสามเจ็ด ยี่สิบเอ็ด สามแปดยี่สิบสี่ เป๊ะเลยนะครับ ใส่แปดด้านล่างนะครับ เด็กๆก็เอายี่สิบสี่ลบยี่สิบสี่เหลือเศษศูนย์ นะครับ เหลือเศษศูนย์ เมื่อเป็นศูนย์ใช่ไหมครับก็เป็นการหาร ลงตัว การหารลงตัวก็ไม่มีเศษนะครับ คำตอบข้อนี้ก็คือ สามพันสองร้อยห้าสิบแปด นะ อ่าเด็กๆก็ได้คำตอบของข้อสองพอได้ไหมครับนะเด็กๆต้องค่อยๆฝึกทำหลักการเหมือนเดิมนะครับเพียงแค่ การหารสั้นเวลาลบนักเรียนก็ไปลบในกระดาษทดนะก็จะไม่เป็นเหมือนหารยาวแต่คำตอบที่ได้นะครับ ไม่ว่าจะใช้วิธีการหารสั้นหรือหารยาวคำตอบก็จะได้เท่ากันหมดนะ ไม่เชื่อนักเรียนลองไปตั้งหารโดยการหารยาวดูนะครับคำตอบที่ได้ก็จะมีค่าเท่ากันนะ นักเรียนถนัดแบบไหนก็ใช้วิธีการหารแบบนั้นแต่วันนี้เราฝึกการหารสั้นก่อน อ่ะให้เวลาข้อนี้ สองนาทีเหมือนเดิมนะครับจัดการให้เรียบร้อยนักเรียนอย่าลืมใส่ตัวเลขที่ทดด้านหน้านะตัวเล็กๆเนี่ยอย่าลืมใส่นะครับถ้าไม่ใส่มันจะผิดนะครับ หรือถ้าไม่ใส่คุณครูก็จะรู้เลยว่านักเรียนไปกดในโทรศัพท์หรือไปกดในเครื่องคิดเลข ก็ไม่ได้เหมือนกันอันนี้ให้ฝึกนะครับฝึกแสดงที่ทำด้วยตัวเองนะ ข้อสองให้เวลา สองนาที นะฉลองปีใหม่นะครับปีใหม่ก็ขอทุกคนมีความสุขมากๆแต่สัปดาห์หน้าเรายังเรียนอยู่นะครับ การเรียนการสอนเราจะเรียนกันไปถึงวันที่ เท่าไหร่นะเดี๋ยวขอครูดูปฏิทินนิดนึง ไม่ใช่บอกปีใหม่แล้วสัปดาห์หน้าไม่เรียนสัปดาห์หน้ายังเรียนกันจนถึงวัน วันพฤหัสบดีเลยนะลูกนะ ยังเรียนกันตามปกตินะครับยังเจอกันเหมือนทุกวันนะ เราจะไปหยุดกันวันที่สามสิบเอ็ดสิ้นปีใหม่นะครับนะ ไม่เป็นไรแล้วก็ยังเรียนออนไลน์ตามปกติอ่ะข้อสองผ่าน ข้อสามโอ้ยข้อสามง่ายทำไมถึงบอกว่าง่ายเพราะว่าตัวตั้งมีแค่กี่หลัก สามหลักแล้วก็หารด้วยตัวหารคือห้า อ้าวข้อนี้ให้ทำเองให้ทดลองทำเองก่อน สี่ร้อยเก้าสิบห้าหารห้านะครับนะให้เวลาทำสามนาที ช่วงนี้คุณครูก็จะประดับตกแต่งห้อง ให้กลายเป็นปีใหม่ดีไหมเฉลิมฉลอง Happy New Year ทุกคนนะครับคริสต์มาสโอ้ใกล้วันคริสต์มาสแล้วนี่นะ นะถ้าเด็กๆอยู่โรงเรียนนะจัดกิจกรรมคริสต์มาสจับฉลากสนุกสนานไม่เป็นไรเปิดเทอมมาแล้วเราค่อยว่ากันจับย้อนหลังได้ ได้หรือยัง มาดูซิว่าถูกต้องไหมที่นักเรียนทำ โจทย์คือสี่ร้อยเก้าสิบห้า เริ่มจากห้า สี่หารห้าได้ไหมไม่ได้เพราะมันน้อยกว่าใช่ไหมถ้าน้อยกว่า สี่คูณอะไรนะ ห้า ใช่ ห้าคูณศูนย์ใช่ไหมได้ศูนย์ศูนย์ไม่มีค่านักเรียนก็ไม่ต้องใส่ใช่ไหมครับ ห้าศูนย์เป็นศูนย์ สี่ลบศูนย์ก็เหลือเท่ากับสี่ ได้ใช่ไหม เผื่อเผื่อใคร ไม่เข้าใจที่ไปที่มาตรงนี้ ประมาณนี้ ห้าศูนย์ เป็นศูนย์นะครับเอาสี่ลบศูนย์ก็จะเท่ากับ สี่ สี่ตัวนี้ไปไหนเศษสี่ก็ใส่ตัวต่อไปกลายเป็นสี่สิบเก้านะช้าๆนะ สี่หารห้าได้ศูนย์ใช่ไหมเพราะว่าห้าหนึ่งเป็นห้ามันเกินแล้วไม่เอาก็คือห้าศูนย์เป็นศูนย์สี่ลบศูนย์เหลือเท่ากับสี่กลายเป็นสี่สิบเก้า นะ ได้สี่สิบเก้าแล้วทำอย่างไรต่อละเอาสี่สิบเก้าหารด้วยห้า ห้าคูณอะไรใกล้สี่สิบเก้าที่สุดแต่ว่าไม่เกิน เอาสุดคูณไหมห้า ห้า แปดสี่สิบห้าเก้าสี่สิบห้าห้าสิบเป็นห้าสิบเกินแล้วเอาไหม ไม่เอาถ้ามันเกินแล้วไม่เอานะครับฉะนั้นข้อนี้ก็ได้แค่ ห้า เก้าสี่สิบห้าใช่ไหม สี่สิบห้าเด็กๆก็ต้องเอาสี่สิบเก้าลบกับ สี่สิบห้า ใช่ไหมครับ สี่สิบเก้าลบสี่สิบห้าก็เหลือเศษ เศษเท่าไหร่อ่านี่ไม่ใช่ เหลือเศษเท่าไหร่เก้าลบห้าเหลือสี่ สี่ลบสี่เหลือศูนย์เหลือเศษสี่นั่นเองเศษสี่ไปไหนเศษสี่ก็ใส่ในตัว ต่อไปกลายเป็นสี่สิบห้านะครับ สุดท้ายแล้วนะครับถึงหลักหน่วย ถึงหลักหน่วย สี่สิบห้าหารห้า ห้าคูณอะไรได้สี่สิบห้านะ เก่งมากห้า เก้า สี่สิบห้าครับเห็นไหมจบ สี่สิบห้าลบสี่สิบห้าเหลือ เหลือเท่าไหร่ กลายเป็นสี่สิบห้าลบสี่สิบห้าก็จะกลายเป็นเศษศูนย์ด้วยกัน ใช่ไหมครับการเหลือเศษศูนย์แสดงว่าข้อนี้หารลงตัวคำตอบที่ได้คือ คือเท่าไหร่ คำตอบอยู่ด้านล่างนะครับคือเก้าสิบเก้านะศูนย์มีค่าเป็นศูนย์นะครับไม่มีค่าก็ไม่ต้องใส่ อ่ะให้เวลาจัดการข้อนี้สามนาทีใครถูกต้อง เก่งมากครับถ้านักเรียนทำได้แสดงว่านักเรียนเข้าใจเรื่องการหารอย่างดีเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการหารยาวและการหารสั้น พอหรือยังวันนี้ พอหรือยังหน้าสามสิบมีทั้งหมดแปดข้อ จะทำพร้อมกันสามข้อหรือสี่ข้อตะโกนผ่านไลน์หรือ YouTube มาดังๆ เดี๋ยวจะรอฟังบางคนบอกตะโกนแล้วครูเกินไม่ได้ยิน ได้ยินตะโกนมา อ่ะตามคำเรียกร้อง แถมอีกหนึ่งข้อคือข้อสี่เดี๋ยวแสดงที่ทำไปพร้อมๆกันนะครับข้อสุดท้ายสัญญาข้อนี้ข้อสุดท้าย และข้อที่เหลือก็ ไปทำมาเลยให้เวลาทำศุกร์เสาร์อาทิตย์ส่งวันจันทร์ก็ได้นะครับค่อยๆทำค่อยๆคิด แล้วจะดีเอง ข้อสี่โจทย์คือ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง หารด้วยเจ็ดเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม วิธีทำเหมือนเดิมเขียน ตัวตั้งไว้ด้านในก็คือ ห้าพันเก้าร้อย เก้าสิบสอง ใส่ลงไป ใส่ลงไปนะครับ ได้แล้วนะ เหมือนเดิมครับเอาห้าหารเจ็ดก่อน ไม่ได้ใช่ไหมก็คือ เจ็ด หนึ่งเป็นเจ็ดมันเกินแล้วก็ต้องเป็น เจ็ดคูณอะไรดีที่มันไม่เกินห้า ใช่ก็ต้องเป็นเจ็ดคูณศูนย์ เจ็ดศูนย์เป็นศูนย์ใช่ไหมเอาห้าลบศูนย์ก็จะเหลือ เศษเป็นห้าใช่ไหมครับอ่าช้าๆนะเจ็ดศูนย์เป็นศูนย์เอาห้าลบศูนย์ก็เหลือเศษห้าห้าตัวนี้ไปไหน ห้าตัวนี้ก็มาใส่ตรงนี้ด้านหน้ากลายเป็นห้าสิบเก้านะ เรียบร้อยตรงนี้แล้วนะกลายเป็นห้าสิบเก้า มีใครไม่รู้ไหมว่าห้าสิบเก้ามาจากไหนอีกรอบนะก็คือเอาห้ามาหารเจ็ด มันได้เป็นเท่าไหร่ศูนย์ เจ็ดคูณศูนย์เป็นศูนย์ เอาห้าลบศูนย์เท่ากับห้าเหลือเศษห้าเอาเศษห้าไว้ข้างหน้าเก้าในหลักต่อไป ต่อไปห้าสิบเก้าเป็นตัวตั้งบ้างเอามาหารเจ็ดทำเหมือนเดิมเจ็ดคูณอะไร ใกล้ห้าสิบเก้าที่สุดแต่ว่าไม่เกิน เจ็ดห้าสามสิบห้าเจ็ดหกสี่สิบสองเจ็ดเจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าเจ็ดแปดห้าสิบหกเจ็ดเก้าหกสิบสามเกินแล้วเอาไหมถ้าเกินแล้วไม่เอานะครับเอาแค่ เจ็ดคูณ แปดได้ห้าสิบหกใช่ไหมครับ นักเรียนก็ทำเหมือนเดิมก็เอาห้าสิบเก้าลบห้าสิบหก นึกออกไหมถ้าเป็นหารยาวเราจะตั้งลบใช่ไหมแต่ถ้าหารสั้นเราก็เป็นลบในกระดาษทด นะแต่ว่าคุณครูก็เขียนอยู่ตรงนี้เพื่อนักเรียนจะได้เห็นเอาห้าสิบเก้าลบห้าสิบหก ห้าสิบหกมาจากไหนก็มาจากเจ็ดคูณแปดได้ห้าสิบหก เหลือเศษสามเศษที่ได้ไปไหนเศษที่ได้ก็มาไว้ข้างหน้าเก้า กลายเป็นสามสิบเก้านั่นเองแค่นี้เองนะครับ กลายเป็นสามสิบเก้านะเรียบร้อยและไม่ยากแล้วคราวนี้ เหมือนเดิม สามสิบเก้าหารเจ็ด เจ็ดคูณอะไรนะใกล้สามสิบเก้าที่สุดแต่ไม่เกิน ง่ายเลยเจ็ดอะไร เจ็ดห้าโอ้ยหลายคนตอบมา เก่งมากเจ็ดห้าสามสิบห้า ดังนั้นก็ให้นักเรียน เหมือนเดิมก็เอาสามสิบเก้าลบสามสิบห้านะครับ สามสิบเก้าตัวนี้นะลบสามสิบห้าเหลือเศษ สี่ ใส่สี่ตรงไหน ใส่สี่ข้างหน้าสองกลายเป็นสี่สิบสอง สุดท้ายแล้วสุดท้ายสุดท้ายของสุดท้ายเลย สี่สิบสองหารเจ็ด ได้เท่าไหร่เจ็ดคูณอะไรได้สี่สิบสองครับเจ็ดห้าสามสิบห้าเจ็ดหกสี่สิบสองเก่งมากใส่หกด้านล่างแล้วก็เอาสี่สิบสองมาลบสี่สิบสอง ก็เหลือเศษ ศูนย์ ข้อนี้ให้ตอบมาตอบเอง ตอบอะไรคำตอบอยู่ตรงไหนหาให้เจอนะ ตอบเป็นตัวเลขไทยอยู่ด้านล่างนะครับ วันนี้ก็จะพอเพียงเท่านี้อาฝากของฝากศุกร์เสาร์อาทิตย์สามวัน มีแปดข้อหน้าสามสิบให้นักเรียนจัดการหน้าสามสิบให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กลับไปทบทวน นะครับทบทวนยังไงทบทวนงานค้าง จะรู้ได้อย่างไรว่างานค้างมีหน้าไหนบ้างนะครับไปดูในช่อง YouTube ครูเกินศักดิ์ป สาม เข้าไปนะครับ แล้วก็กดดูแต่ละวันนะครูจะลงวันที่ไว้ให้นะครับนะ ดูงานค้างตัวเองแล้วก็เคลียร์ให้ครบ แล้วย้ำนะครับสัปดาห์หน้าถึงแม้จะเป็นการฉลองเฉลิมฉลองปีใหม่แต่เรายังไม่หยุดนะครับสัปดาห์หน้านะ ยังมีการเรียนการสอนตามปกตินะครับจะหยุดนู่นเลยปีใหม่สามสิบเอ็ดมกราคม วันนี้ครูเกินลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ วันจันทร์นะครับยังไม่หยุดนะยังเรียนด้วยกันอยู่นะครับไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย อ่าสวัสดีครับคุณครูพร้อมกัน พบกันใหม่ วันจันทร์ นะครับแล้วพบกันทุกคนไปก่อนครับสวัสดีบ๊ายบาย